พี่จะมาแชร์แฟนกับหนู
ซียูซียูอยู่ข้างหลังเลี้ยงลูกอยู่
ไม่นั่งติด ไม่นั่งติดติดสินค้า
แกใจเย็นๆแกใจเย็น แกอย่าตื่นเต้นแก
เอามา
มา
เฮ้ย เราเริ่มแล้วเหรอ
พี่ทำอะไรกันนั่นน่ะ
นี่วันนี้พี่มาร์กหน้ามาจะจับไปแล้วเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อาจจะถามราคาก่อน
อ๋อถามราคาโอเคโอเคตื่นเต้นไปหมดเออ
แกก็เคยดูไลฟ์เขาอยู่นะแกใจเย็นๆ
เออโอเค
พี่เตรียมมาหมดแล้วพี่ดูมาหลายวันติดวันนี้อย่างนี้เลย
เออ เอาหน้า เออ
นี่เห็นเป้า
โอ้โห
อุ้ยเจ็บเจ็บหูปะ
ไม่ค่ะพี่ไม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 ่
พี่พี่ตะโกนได้ใช่ไหม นี่หน้าเงาแบบนี้แม่ได้เลย
หน้าค่ะพี่ พี่เป็นนางเอก
ใช่ไหม
พี่เป็นดารา
มีคนบอกพี่หลายคนว่าเฮ้ยทำดีๆเราเป็นดาวไปเลยเธอจ๋าหน้าฉ่ำวาว
พี่ไปเก็บกดอะไรมา
ถึงดาวอังคาร พี่กลัวมันจับเวลาแล้วเวลามันหมดเฮ้ยนี่พี่ลอกคราบแล้วนะหน้าเงาฉ่ำเลยยื่นหน้าเข้ามาเลยยื่นหน้าเข้ามาเลยเออเออเออ
เออ
อืม
เออไงไงเออดีไหมเดี๋ยวนี้ดีไหม
ยอดเลยพี่ ดีมาก
เออนี่คือเหตุผลที่หยุดเวลาเออ
มาร์คโคตรดี
นี่ดูสดหัวเริ่มอายหัวเริ่มอายมากเนี่ยเจนนี่พี่สงสารอ่ะเขาจะไม่ขอพี่เพราะสิ่งเนี้ยแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ได้ค่ะได้มากกว่านี้อีกพี่ได้มากกว่านี้ค่ะได้
พี่เป็นจริงจะตื่นไหม ได้เหรอโอเค
ตรงนี้อ่ะดูน้องขวาหน่อยเดี๋ยว
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
เออน้องน้องเดี๋ยวพี่อุดแล้วก็เดี๋ยวพี่พูด
น้อง น้องหมูเออทำงานทั้งคืน เออ
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่ตะ
ถ้าเป็นพี่ไหมกูไม่ไปไหนละน่ากลัวมากเลยเวลาเขาตามอะไรเงี้ย
ไม่ปกติเวลาเราตามผู้ชายเราบอกคิดถึงจังเลยจ้ะที่รักจ๋า
ไม่ใช่อย่างนี้แบบเมื่อกี้เลย
อยู่ไหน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 
ข้างหลังพี่
พี่ต้องบินนะเนี่ยแต่พี่ต้องมาเพราะว่าอะไรมาร์คตัวนี้ใช้มานานมากแล้วอยากมาบอกต่อทุกคน
พี่พี่ชอบพูดคนเดียวปะ
พี่ไม่ชอบพูดคนเดียวเจนนี่อยากพูดไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ห้าสี่สามสองเจนนี่พูด
เมื่อกี้ไม่มีใครละพี่ต้องบินรู้ปะเออ อะไรเงี้ย นางเอกพูดไม่ถูกเลย
ไง ใช่ไม่รู้เลยพูดถูกหรือพูดผิด
โอ้ยอดทั้งหมดสองตัวนะคะวันนี้ขายไป หกพัน บ้านสองล้านกว่าบาท